ประสบการณ์สยองขวัญชาคุณยายบกเล่าโดยคุณคิงเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาเมื่อสิบปีที่ผ่านมาคุณคิงได้มีโอกาสไปขายน้ำยาในถังดับเพลิงแถวแถวสงขลาเพราะว่าพอจะมีเพื่อนอยู่แถวแถวนั้นบ้างโดยปกติแล้วพิธีการจัดงานศพของทางภาคใต้ก็จะเหมือนกับทางภาคกลางแต่เพื่อนของคุณคิงเป็นคนอีสานเวลาจัดพิธีศพจะต้องตั้งศพไว้กลางบ้านตามประเพณีของคนอีสานแล้วเพื่อนเกิดอยากดื่มเหล้าแต่ก็ไม่กล้าดื่มแบบโจ่งแจ้งเพราะว่าเป็นงานศพของคุณยายเดี๋ยวแขกที่มางานจะหาว่าไม่เคารพยายลักษณะบ้านของเพื่อนจะเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงเพื่อนก็ให้คุณคิงไปนั่งดื่มที่ใต้ถุนบ้านตรงที่มืดมืดก่อนแล้วเดี๋ยวจะแวะมาดื่มเรื่อยๆจนคุณคิงเริ่มเมาเพื่อนก็บอกคุณคิงว่าเดี๋ยวขึ้นไปนอนข้างบนบ้านเลยนะคุณคิงถามเพื่อนกลับไปว่าข้างบนมันมีที่นอนเหรอวะเพื่อนตอบว่ามีมีพอขึ้นไปถึงนะเลี้ยวซ้ายห้องแรกเข้าไปนอนเลยห้องนั้นว่างคุณคิงก็เดินดุ่มๆขึ้นบ้านไปไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะอาการเมาพอเลี้ยวซ้ายก็เห็นว่าเพื่อนกางมุ้งไว้ให้พร้อมนอนคุณคิงมุดเข้าไปนอนทันทีแต่ขาดันโผล่ออกไปนอกมุ้งคิดในใจว่าทำไมคนที่นี่ตัวเล็กกันจังจนเคลิ้มหลับรู้สึกเหมือนมีอะไรมาเขี่ยเขี่ยที่ปลายเท้าคุณคิงคิดว่าเป็นแมวพอโดนเขี่ยอีกสองทีสามทีคุณคิงก็เริ่มยกเท้าขึ้นถีบไปข้างหลังแต่ก็ไม่รู้สึกว่าโดนอะไรสักพักก็ย้ายมาเขี่ยศีรษะแต่เขี่ยอยู่นอกมุ้งเพราะคุณคิงนอนเอาศีรษะชนมุ้งพอดีก็คิดในใจว่าแมวตัวนี้มันชักจะขี้เล่นเกินไปละก็เลยเอามือคว้าขึ้นไปบนศีรษะแต่ก็จับโดนแค่อากาศแล้วเจ้าสิ่งนั้นก็กลับมาเขี่ยที่เท้าอีกจนคุณคิงเริ่มรำคาญคิดในใจว่าขอลุกขึ้นดูมันสักหน่อยทำไมมันดื้อจังคุณคิงค่อยๆยันตัวลุกขึ้นมากวาดสายตาออกไปรอบๆห้องปรากฏว่าเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่งอยู่ตรงปลายเท้าคุณคิงพยายามสังเกตดีๆก็เห็นเป็นคุณยายแก่ๆนั่งยองๆแต่ยังเห็นไม่ชัดเจนนักเพราะภายในห้องค่อนข้างมืดและคุณยายนั่งอยู่นอกมุ้งบอกกับอาการเมาของคุณคิงคุณยายถามออกมาว่านอนนี่เหรอลูกถ้าจะนอนนี่เดี๋ยวยายไปนอนตรงอื่นคุณคิงถามคุณยายว่าอ๋อที่นอนยายเหรอครับคุณยายค่อยๆเปิดมุ้งขึ้นแล้วเอาหน้ามุดเข้ามาในมุ้งพร้อมกับตอบว่าใช่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคุณคิงถึงรู้สึกขนลุกตั้งไปทั้งตัวหรืออาจจะเป็นเพราะภาพที่เห็นแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่คุณยายแก่ๆพยายามมุดเข้ามาในมุ้งแต่บางจังหวะเห็นภาพเป็นเงาดอนนีคหิสระอัธมึนเคลื่อนตัวใกล้เข้ามาเรื่อยๆสักพักคุณคิงได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาคุณยายก็พูดว่ายายไปละถ้าจะนอนก็นอนไปแล้วคุณยายก็ปิดมุ้งลงหันหลังแล้วเดินหายไปในความมืดพอดีกับที่เพื่อนเดินเข้ามาหาคุณคิงตอนนั้นคุณคิงรู้สึกขนลุกและกลัวมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อนถามคุณคิงว่าเมื่อกี้เองคุยกับใครวะคุณคิงตอบว่ายายไงเขามาหาแล้วทำไมเองถึงบอกว่าให้มานอนนี่วะแล้วยายเขาจะนอนไหนหรือเขาอยู่ในงานศพเพื่อนก็ทำหน้างงๆแล้วถามว่ายายไหนวะคุณคิงบอกเพื่อนว่ายายเมื่อกี้นี่ไงที่ฟันข้างบนเขาจะหล่อหล่อข้างล่างจะมีฟันสองสามซี่อะเพื่อนได้ยินเช่นก็รีบดึงมือคุณคิงให้ลุกขึ้นแล้วพูดว่าลุกขึ้นมาก่อนเอ็งได้ไหว้ศพยายหรือยังตอนนั้นคุณคิงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นงานศพของใครเพราะเพื่อนเรียกให้มาดื่มเหล้าก็ดื่มอย่างเดียวเพื่อนจึงพาคุณคิงไปจุดธูปไหว้ที่หน้าศพด้วยอาการเมาสะงอสะแงะแล้วเพื่อนก็หันมาถามว่าคนนี้หรือเปล่าที่ไปเรียกเองเมื่อกี้พอคุณคิงมองเห็นรูปที่ตั้งอยู่หน้าศพอยู่ๆก็รู้สึกจุกที่หน้าอกเหมือนลมตีขึ้นเย็นวาบไปทั้งตัวรีบดีดตัวลุกขึ้นยืนอาการมึนเมาต่างๆก่อนหน้านี้หายไปจนหมดคุณคิงเดินลงไปนั่งที่ใต้ถุนบ้านทันทียกเหล้าขึ้นดื่มแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพื่อนถามอะไรคุณคิงก็ไม่ยอมตอบจนภรรยาของเพื่อนเดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังภรรยาของเพื่อนก็บอกว่างั้นให้ออกไปนอกงานก่อนนมลูกกำลังจะหมดพอดีไปซื้อด้วยกันเลยก็แล้วกัน คุณคิงก็คิดว่าดีมือนะกันเพราะอยากออกไปจากที่นี่เต็มแก่คุณคิงกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกจนไปถึงร้านค้าแห่งหนึ่งคุณคิงรีบสั่งเบียร์ออกมาเปิดดื่มแก้เครียดจนเริ่มตึงๆเพื่อนก็คอยเร่งบอกว่าจะรีบเอานมกลับไปให้ลูกนั่งอยู่สักพักก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนออกมาคุณคิงถือกระป๋องนมผงให้เพื่อนจนไปถึงทางโค้งแห่งหนึ่งที่มีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ทางด้านซ้ายเป็นจุดที่ค่อนข้างจะมืดมากคุณคิงเห็นเหมือนผู้หญิงยืนอยู่ข้างๆศาลพระภูมิในความมืดทำท่าโบกมือเรียกแบบร้อนรนเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือคุณคิงก็ถามเพื่อนว่าใครวะเพื่อนก็บอกว่าเองไม่ต้องสนใจแล้วเพื่อนก็ขี่รถฉีกออกไปทางเลนขวาทันทีคุณคิงก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยนั่นผู้หญิงเขาต้องการความช่วยเหลือนะเพื่อนพูดสวนกลับมาทันทีว่าเชื่อเหอะที่นี่ไม่มีใครมายืนตอนกลางคืนหรอกด้วยความเมาคุณคิงก็เลยรั้นเพื่อนเฮ้ยเองไม่เห็นคนเหรอทำไมไม่ช่วยเขาล่ะเพื่อนหันมาพูดเสียงนิ่งๆว่านี่มันภาคใต้นะเว้ยต้องเข้าใจบางทีกลางคืนเจออะไรอาจต้องระวังไว้หน่อยแล้วเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลยผู้หญิงคนนั้นไปจังหวะที่ขี่เลยคุณคิงเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มองตามรถที่ขี่เลยมาแล้วผู้หญิงคนนั้นยังคงทำท่าโบกมืออย่างรนรานไปทางด้านหลังของคุณคิงที่มีแต่ความมืดด้วยความงงคุณคิงจึงหันกลับมาถามเพื่อนว่าเอ้าเขาโบกใครวะเพื่อนตอบเสียงแข็งว่าข้าบอกแล้วไงแต่เพราะความซวยถุงที่ใส่กระป๋องนมมันดันขาดจนกระป๋องนมตกกระแทกพื้นดังกองอไม้ยมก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 แล้วไถไปกับถนนคุณคิงบอกเพื่อนทันทีว่าหยุดก่อนดิเพื่อนหันกลับมาถามอย่างรอนี้จะหิสระอาคารว่าอะไรคุณคิงบอกเพื่อนว่านมลูกเองหล่นเพื่อนพูดอย่างหงุดหงิดว่าเอาแล้วเองถือยังไงเนี่ยคุณคิงตอบว่าข้าไม่ได้ถือยังไงแต่ถุงมันขาดโดดเพื่อนเบรกรถทันทีแล้วหันมาบอกว่าเองลงไปเอาดิข้าต้องเบรกรถไว้ถนนมันไม่เสมอกันคุณคิงหันกลับไปมองข้างหลังก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นทำท่าโบกมือไปทางด้านหลังอยู่เหมือนเดิมดูแล้วรู้สึกขนลุกชอบกลแล้วคุณคิงก็พูดว่าตกลงเป็นข้าใช่ไหมด้วยความโมโหปนสงสัยคุณคิงจึงลงจากรถแล้วเดินกลับไปหยิบกระป๋องนมตามัวแต่จ้องผู้หญิงแปลกคนนั้นไม่ได้มองที่กระป๋องนมคิดในใจว่าเธอเป็นอะไรกันแน่แล้วเธอกำลังโบกเรียกใครอยู่ด้านหน้าที่เธอกำลังโบกอยู่ก็มีแต่ความมืดหรือว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่ในความมืดนั้นกันแน่แต่ซวยซ้ำกำซัดเท้าไปเตะโดนกระป๋องจนมันกลิ้งไปติดเท้าของผู้หญิงคนนั้นแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงไม่สนใจเอาแต่โบกไม้โบกมืออยู่กับที่คุณคิงคิดว่าแบบนี้มันไม่ปกติแล้วถ้าเป็นคนก็ควรจะหันกลับมามองบ้างความรู้สึกบางอย่างเริ่มเตือนให้คุณคิงระวังตัวขามันเหมือนจะรับรู้ถึงความคิดในหัวจนเริ่มก้าวไปข้างหน้าไปออกคุณคิงเลือกที่จะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองรีบวิ่งกลับไปหาเพื่อนแล้วกระโดดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ทันทีแล้วพูดว่าไปเหอะมันไม่ใช่คนแล้วเพื่อนมองที่กระจกหลังสักครู่แล้วพูดว่าข้าก็ว่างั้นแล้วรีบบิดมอเตอร์ไซค์จนสุดคันเร่งด้วยความสงสัยคุณคิงก็ถามเพื่อนว่าทำไมเองเห็นพ้องกับข้าง่ายจังหวะเพื่อนหันกลับมาบอกว่าเมื่อกี้ข้ามองค์ในกระจกไม่เห็นมีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยสักคนจังหวะที่กำลังขี่รถไปตามทางคุณคิงเหมือนได้ยินเสียงรองเท้าแตะวิ่งตามหลังมาแปะแปะไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมกคุณคิงหันกลับไปมองทันทีแต่ก็เจอแค่ความมืดพยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืดแต่ก็ไม่พบอะไรคุณคิงรู้สึกเย็นวูบวาบที่แผ่นหลังในหัวตีกันจนมาซั่วคิดไม่ตกว่ามันคืออะไรกันแน่ คุณคิงสังเกตได้ว่าความกลัวและความวิตกเริ่มแสดงขึ้นทางสีหน้าของเพื่อน แต่น่าแปลกที่คุณคิงสามารถสะกดความกลัวเอาไว้ได้ ไม่ให้มันพลั่งพลูออกมา หรืออาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ไหลอยู่ในตัว เสียงปริศนานี้ไล่หลังมาจนถึงบ้านของเพื่อน คุณคิงกลับมานั่งดื่มเหล้าต่อ และคิดว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ จนรุ่งเช้า คุณคิงก็ขึ้นไปไหว้ขอขมาคุณยาย แล้วถามกับชาวบ้านแถวนั้นว่ามีผู้หญิง หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหม ชาวบ้านบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้เกือบเกือบสองอาทิตย์มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนรถชนอยู่แถวนั้น ผู้หญิงคนนี้พยายามโบกมือขอความช่วยเหลือ แต่มันเป็นเวลาดึก คนที่พบเห็นก็ไม่เชื่อว่าเป็นคน จึงพุ่งชนเข้าอย่างจัง จนผู้หญิงคนนี้ตายคาที่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด มินิชาโค เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช พันทิป ดอท คอม สแลช โปรไฟล์ สแลช หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด